โอเคนะครับผมทุกคนครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว ไลน์เรนเจอร์ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับกันครั้งที่สองนะครับผมทุกคนครับกับการสุ่มกาชานะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมพี่จะมาสุ่มกาชาแบบว่าล่ากล่องการันตีนะครับผมเพื่อนๆเห็นอะไรไหมพี่มีทาอะไรวะเนี่ยทาเคมิจินะครับผมสองตัวเลยนะครับผมในสองฝั่งนะครับผมซึ่งตอนนี้ได้พี่สุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับผมพี่ก็จะได้การันตีหนึ่งครั้งนะครับผมพี่อยากได้เจ้าตัวนี้มากๆเลยนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือมันจิโร่นะครับผมมาดูกันว่าพี่จะสุ่มได้หรือเปล่านะครับผมในกล่องการันตีนะครับผมเดี๋ยวเรามาประเดิมสามร้อย ruby เพื่อไปกดในกล่องการันตีกันเลยนะครับผมทุกคนครับซึ่งถ้าได้ในสามร้อย ruby น่ะกล่องการันตีพี่ไม่หวังอะไรเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ในสามร้อย ruby เราต้องไม่หวังในการันตีนะทุกคนไปดูกันโอ้โหมงอัปลักษณ์นะครับผมทุกคนครับโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงวะทุกคนโอ้โหฮิเมะโอ้โหทุกคนเกินอะไรอีกโอ้โหอุลตร้าเรียวนาเจ็ดดาวบูโรหิตชั้นสูงโอ้โหสูงมากจิฟูยุนะครับผมทุกคนครับอะไรอีกฮิเมะโอ้โหได้จิฟูยุมาตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเราต้องไปลุ้นในกล่องการันตีนะครับผมว่าเจ้าตัวพระเอกจะมาหรือเปล่านั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าตัวพระเอกก็คือมันจิโร่นั่นเองนะครับผมคลิปนี้จะประสบความสำเร็จ <laughs> หรือว่าจะประสบความเกลือนะครับผมโอเคเราตั้งสติแป๊บหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าถ้านับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะโชคดีนะศูนย์ หนึ่ง สอง สามซุ่มนะครับผมทุกคนครับบึ้มโอ้โหทาเคมิจิอุ้ยทุกคนจี๊ดขึ้นหัวเลยว่ะทาเคมิจิในดีนี้สามตัวแล้วก็ได้ <laughs> จีฟูยุมาอีกโอ้โหทุกคนในดีนี้โคตรเจ็บนะครับผมทุกคนครับโคตรเจ็บเลยนะครับผมทุกคนโอ้ยเจ็บมากนะครับผมเจ็บมากจุกมากนะครับผมบอกเลยว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับผมในคลิปนี้ผิดหวังด้วยซ้ำนะครับผมกับการมาสุ่มครั้งนี้นะโอ้โหทุกคนโคตรจุกอ่ะโอเคเอาไว้แค่นี้นะครับผมทุกคนครับบอกเลยว่านั่นแหละมันทำร้ายจิตใจเราทำร้ายจิตใจเราไม่ได้อะไรเลยได้แต่ความผิดหวังกลับมา <laughs> ซับสไครต์เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าผมทุกคนบ๊ายบาย